เมื่อใกล้ถึงเทศกาลตรุษจีนหรือปีใหม่ของชาวเวียดนาม ในหมู่บ้านเล็กๆทางตอนเหนือของเวียดนามที่เรียกว่าก
วางฝูเกา
หมู่บ้านทำธูปแห่งนี้มักจะเป็นไวรัลในประเทศ จากการนำธูปสีมาเรียงต่อๆกันเป็นรูปร่างเต็มไปด้วยสีสันหลากตา ไม่ว่าจะเป็นรูปแผนที่ธงชาติเวียดนามเป็นต้น เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่อยากถ่ายรูปลงอินสตาแกรม สำหรับกระบวนการทำธูปสีจะยังใช้วิธีแบบดั้งเดิม เริ่มจากการสับกิ่งไผ่เพื่อป้อนเข้าเครื่องเหลา จากนั้นนำธูปจุ่มลงในถังสี มัดเป็นกำและนำไปตากแดดเรียงกันเป็นรูปร่าง ดังถิฮวา คนทำธูปวัย 45 ปี ซึ่งทำมานานถึง 3 ทศวรรษแล้วบอกว่า ธูปแบบดั้งเดิมมีเพียงสีแดงและสีชมพูเท่านั้น เนื่องจากหมู่บ้านของเรากลายเป็นแลนด์มาร์คยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวในการถ่ายรูป เราจึงสร้างธูปหลากสีสัน เพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถถ่ายภาพได้ดีที่สุด
Rất là tự hào và rất là yêu nghề. Tôi có cái nghề truyền thống này là nghề truyền thống của gia đình tôi từ xưa ạ. Bây giờ thì có thêm điểm du lịch thì khách đến rồi là chúng tôi cảm thấy vui hơn, thích hơn.
So in terms of experience, I think this is new for us. And then the place is very nice, very colorful, and it's really an Instagram worthy place.
Perfect combination of the traditional craft that you can see here, and it's nice to take photos with all the colors, so it's wonderful. Yes.
สำหรับใครที่อยากสัมผัสบรรยากาศท่ามกลางธูปหลากสีสันและถ่ายรูปสวยๆลงอินสตาแกรมสามารถมาได้ที่หมู่บ้านกวางฝูเกา เขตอุงฮวา ชานเมืองฮานอยประเทศเวียดนาม โดยมีค่าเข้าราว 50,000 ดง หรือประมาณ 73 บาท โดยสามารถอยู่ได้นานตามความต้องการเลยล่ะค่ะ